ดูสวัสดีค่ะสวัส hmm. ดีท่านผู้ชมผู้ท้ายกันตัวและกันนะครับอยู่บนจชดนี้นะนี่เราสารเริ่มมาคิดการค้นคว้าเริ่มจากการต้นวิลลาร์เมื่อไม่กี่วันก่อนสู่ความวุ่นวายสองป่าเฉียในเมืองและผู้บาดเจ็บก็มากขึ้นเรื่อยๆเพื่อเกิดจากฆ่ามาเชรอนเมื่อคืนนี้ผู้กองเดเบดทูบักคาไม่ออกจากกรมก็โทรนอมดีแล้วล่ะนะครับบอกว่าเธอได้พูดกับผมแล้วก็ว่าจะไม่ง่ายๆหรอกนะ วายาตาลวันทีหลังคิดเรื่องนี้มันยังไม่จบไปแน่ใช่ไปเจอภาคสองแคอันนี้ยังไม่เฮ็นผู้ไม่เห็นหนะว่าตายไปแล้วแล้วฟื้นขึ้นมาแล้วนีกอ่ะ ควบคุมตำรวจจันตาหมาต้องอยู่แต่พวกง้องรอที่จะชัดเขากำลังมุาที่อาวุธเซเบิลนะมันนะพวกหนึ่งที่เรียกว่าโปรเจกต์โอลิมปัสแต่ที่เรารวมมาได้มันเป็นโปรเจกต์ที่ได้ทุนจากออสคอร์เทคโนโลยีเพิ่มชีวภาพไปกลายเป็นซูเปอร์โซเยอร์โอ้โหแม่นัทปาเฉดบ้าข้างและตอนนี้ก็เป็นนมตตาฟะด้วย แต่อย่าเล่นที่สุดนั้นต้องหาที่ซ่อนของแฮมเมอร์เฮดก่อนคำถามก็คือถ้าเจอแล้วจะทำยังไงต่อดีล่ะนั่นสินะอยู่กับ DLC ในพาสก้าก่อนแล้วนะเหมือนกับสุดป้าไดมารีมาสเตอร์นะเอ็มจกำลังตามตรวจไปโรงงานของอสซับก็เหมือนว่าพอโอเคไอเฮเยว่าไงบ้างไี้อะไรแบบอยูรีบไหมยังเลยอ่ะไม่ถึงรอนเหรอใช่ไปทีพี่ดีนะเคยเป็นหมาถึงแบบ ไม่ได้เคยกับเขาแต่ว่าแบบรู้อยู่แล้วล่ะพอนะได้ประกาศกับออสคอปแล้วพวกเขากำลังเล่นบ,บนานาในโปรเจกต์โอลิมปัสอยู่ซื่อจะเป็นใส่เล่ห์คนของเขาโจมตีนะเหมยโจมตีอนสะัญญาโอลิมปัสที่ไเปเพื่อเซเบอร์มันหมดนะเป็นสิ่งที่ออสบอร์ดทำไว้ในช่วงวิกฤตเราไม่รู้ทั้งหมดนั่นอนะ ควรจะส่งไปต่างประเทศอะถึงซิมกาเลียนะซิมกาเลียซิลเวอเซเบอร์มาเกิดกับซิลเวอร์เซเบอร์ที่ไหนนะและยังเป็นเขตสงครามการเมืองที่นองเลือดก็ื่อได้เขาเรียกอะไรไหมไม่เลยไม่ได้ตามข่าวต่างประเทศเท่าไหร่นะลุงเออสงครามเมืองนิวยอร์กนี่แหละแค่นี้ก็มีเวลาแล้วฉันน่าเศร้านะอยามีเวลาเดี๋ยวรอให้ฟังได้ปฏิยมาเลยสุดพูดเลยเท่าไรไปสักพักหนึ่งนะไอ้กีวกับไปได้พักผ่อนล่ะเมื่อเรือดที่ไปกับไปรอดเหรอฉันไม่เลือกใจนะไม่หมายความว่าไง แหน่ะสิไปด้วยเอาใจจรินะอาคู่คุณต้องการมันแหละเดี๋ยวจะเริ่มเตรียมแผนกันหน่อยเดี๋ยวไปแจ้งไอ้ซาไปไม่ถึงอ่ะเออได้เลยหมอมันก็เลยมาสอบเชื่อไม้กับเอ็มจีไปพักร้อนริกันสอบคนของพักในภาคใหม้อย่างนี้นี่เองเข้าใจละที่มาที่ไปมาตรงนี้นี่ฮะับเอ็มจีไปโกเชิญพีทนี่เองตายทุกคนจะถึงเป้าหมายแล้วครับ let's go โอ๊ยติดติดติดหูเสียงไซเรนมันดังเต็มไปหมดเลยเว้ย ไหนสวัสดีครับว่าไงมารุณเอากาะสินโอ้โหมาไปเสื้อเกาะเลยืมนายพันๆได้นะก้าวหนึ่งโอ้โอ้ไม่เดี๋ยวแล้วเมื่อเเอาเอา,เอาทําไรกับมังฝังตัวอีกไม่พอแม่งฝากกระสุนด้วยลงมือเดี๋ยวก่อนนี่งาเต้นรเราดีกว่านะชอบเต้นนะตาทะไล่หนุ่ม โอ๊ยแค่ตากัะดิกแม่งก็สิบแล้วนะตัวมันอ๋ออย่าต่อยกูมัดแม่งช่วยวยะเหมือนว่ารู้จัสิบเลยเนี่ข้าตะหมดสบายดอร์แมนซะจ่าหน่ะนะเพื่อนน่าจะฆ่ากูแหละเพราะว่ากูจะมัดมุกต่อนอยงละบ๊าย้ายอ้อล็อกกันนะาเพราาเป็นเพื่อนกันมาก่อนได้ปอนะหรืเกย่เพร่งงานนะเนี่ยรู้ไหมว่าพรานายโตเร็วเกินไปแล้วนะไม่รู้จักกันเลยสาม้งแต่ฟังนี่แหละเดี๋ยวจะนะนำนะมินี่มินี่มินี่ใช่ไหม นี่เนาะพีเตอร์เอ้ยไม่ใช่ใครก่อนหรอใช่ไหมเดี๋ยวนะไม่ขรับเพราะว่าเอาไม่ไรทุกคนเชื่อวินนี่กันหมดหรือไงว่าผีจุดเล่นใช่ไหมถ้าเกิดนี่จัดนะวินนี่โอ้โหแม่งต่อยไม่เข้าเลยว่ะโอ้ยไม่มีเลือดมัดมึ่งกูไม่มีเลือดมันต่อยไม่เข้าเลยอ่ะอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะอ้าวเก็บควาดมัดหนึ่งนะขอเวียงของก่อนอะไรอ่ะมันมาอีกแล้วหรอไอ้รถบรรทุกเนี่ยมัดไป โอ้ไม่ก็มึงก็ขยันมาเนาะอ่าไปไปมัดไปก่อนนี่แน่กระทือปุ้ยวิดเดิ้ลเหรอแม่งไอ้นี่กเหรออ่ากาตาลิ่งเหรอรอบกอเไอ้ยนุ่มกูซัดข่มก่อนแล้วกันมามึงมันน่าลำพานอะ่ะน่าหมีมากเอ้ยไม่ได้เดากูหรอกครับวันเนี้ยกูเลือจกจับทิพถูกแล้วไอ้สัตว์มากูจะกระทืบมึงนี่แหละอีกาตาลิงบา,บายบายฟินิชหน่อยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆนะฮะเลือกนีล้ละคือถ้า,ถ,าถ้ามีเลือดเนี่ยฟินิชได้ก็ฟินิชนะฮะ มีมันเลือกกว่าไอ้เขาเก็บเลือดไปเอเขาได้เก็บแถลโอการไ้ไอ้นี่ฮะไม่ hong. เอาเลือดหมดแล้วโอ้แม่งบินมาได้อะไรวะเนี right on, ่ยเดี Jonas ๋ยวเดี๋ยวพี่ทำแหละอุ้ยเชี่ยโอ้เปิดตัวลังสารสัตว์ล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพี่ต้องคุณตำรวจมันต้องจับปืนแล้วไม่ได้ปัดปืนทิ้งไม่เอาหน้าสะไปได้แม็ก็มาเร็วมาเลช่วยเดี๋ยวอย่างคายชิบหาย มันมาชวิกวิกอ่ะโอวัตตีโอ้อะไรวะเนี่ยอะไรอ่ะยิงเป็นอะไรวะนะมันคืออะไรวะนะเสียจแจ็คแบ็ดังไปหมดแล้วนะโอ้ยโอ้มึงบินยิงกันเลยเหรอเดี๋ยวตอนนี้ล่าสุดโอ้ยมันมีโซนิกด้วยหรอเดี๋ยวเดี๋ยวแล้มามัดก่อนดีกว่ามะให้มันง่ายก่อกานกระทืบใครเชื่ออะไรมาข้างหลังไม่รู้กูกฟินิดก่อนแล้วกันนะเค่อยว่ากัน เ,บบเอ้ยยิงจังเลยโอ้แม่งเอ้ยมาตั้งมึงน,นะขอเก็บกวามไอ้พวกบินได้ก่อนไปลำคาญว่ะมันนั่งมุญญ่นยีดอ่ะไอ้พวกบินได้นะ่ะตายยังวะว่ายังนี่แนี่บินยิงแม่งเลยมาไม่ใช่มึงอีพี่เบิ้ลไอ้โอ้ยใครอะไรกันนักหนาเนี่ยฮะหลบก่อนนมเดี๋ยวเดี๋ยวเรานี่ไม่ใช่เป้าที่กรุงลงล้วน,นะนะแต่ไม่เป็นไรคือกันมาบ๊ายบายครับ มึงด้วยเป้าหมายต่อไปกูแหละมาปีนิดต,ต่อแบบเชนซีซีรู้จักเคจีซีป่ะครับไปรุ่นมาต่อกระแลชื่อคนว่าไงไ,รไปรุ่นอุ้ชีอยโดนดึงทั้งมึงนะขอเวลามัดมัดก,ก่อนหมัดได้ปะมัดได้อีชั้นนั้นเลยกันนะเพื่อความกลัวอา้าวตายเลย,เยี้อะเยี่ยมจัดประเด็ดไอคนนั้นไม่ไหนหรอวะนี่ไงโอ้ไม่กอดโอ้ไม่กอด โอ้ยอย่าทำเงยเลยสนุกอยู่ไหมโอ้ยน้ำหมาชีวิตกุ้ยกันได้ไหมล่ะเอ๊เข้ามาใกล้ถามมานะท้ากูเหรอท้ามเล่นๆที่จัลล์โอ้ยผู้หลี่ผู้หลี่มาคาโลนี่กูรู้แหละใครของนายเปล่าไม่ใช่ถ้าใช่เจ๋งแน่ๆอู้กูบ้าแล้วเชียวมันมาอีกแล้วอู้ยเดี๋ยวนีมึงมีคนเดี๋ยวๆี้มึงมีคนได้ตอกเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวติดกับเทปแผ่สิแหละโอ้ใช้ไม่ดีนี่เหรอ,อเป็นไรไหมครับ <c oughs> เออไม่มาละไรบลีกอดเจแม่งกลับมาแล้วสัตว์เจ้ใหญ่โอ้โหมาบอากัความไพทคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหรอไม่ได้เจอกันนานนะทำงาน,นได้ใคร หไหมเห็นอะแล้วไม่เห็นนั่นอยู่ไหนโว้วมานั่งจิกาแฟแล้วก็คุยกันเหมือนคนทั่วไปได้มั้เนี่ยกเถอะซับเครื่องใหม่ช่ไหยเลยบอกทุกอย่างให้รู้เซนจะพูดวารเกตขึ้นมานะถ้าไม่ออกตัวเกไปสาวิลดปืนลงได้มั้ยหนึ่งเจางี้ใไหมสองวิีสองห้สิบาพีทมึงก็ตีก็ไม่พักเลยสั์ เราสู้เก่งเราสู้จะไหมนะได้เวลาสู้แล้วใช่ไหมอยากสู้มานานแล้วบอสไอเออี่ไ๋ยกูอยากได้มานานแล้วแต่เรื่องหลักชอบการเชื่อมบแหละทำไว้เยอะได้เวลากูรอมานานแล้วเหลือแล้วหรอบอสนี่ไม่แน่ใจอะไรไม่รู้สินะอะไรวะโอ้มันมีอะไรว่ะน่ะโอ้ยทำอะไรผิดว่ะน่ะกูบังอย่างบอสมันไปกดเจเจเจมากกว่า มึงคว่ไปคว่ำโบว์ม like ือแต่นายปล่อย M&S กับอาวุธสปายแล้วท่ไปอีกเหรอถ้ามันกันง่ายก็จะอีสิวะมันกันยากไงแฮมเมอร์ฮีนอ่ะโอ้ยชจีซีเหรอไอ้สัสมึงแม่งไม่ได้เจอกันนายก็มาด่ากูอีกแยะโอ้ยโอ้ยบอกว่าหยุดเงี้ยแม่งเอ้ยตั้งนึงนะคุยให้ลูกกูณท่านมาลุงเออจริงลูกกูไปสัสมันมีโล่อ่ะไอ้เจ้าของแม่งเด็กสัสอ่ะ โ๋ออยู่ตีโก้โอ้แม่งโลบไปแกย่ากูจะเล่นมันไงเนี่ยกระทึสสวนเหรออุ้ยโอ้โโหอยนี่ไงเนี่ยเราเราสามบ้าเออนี่ไงได้เวลาอ้ากูไม่มีเธอแล้วกูจะตายโอ้โหโอ้ยจ้าโอ้ยตั้งมึงนะใจเย็นเจ้เจ๊ใจเย็นเจ้ค่อยค่อยกันไอ้สัตว์กูอยากกระทึสมึงมานานเลยี่ยนู้สึกก็ได้สมใจอยากไง้บัดใจเย็นเจ้ บอกว่าเย็นๆยนงีดดอกที่นี่ไอ้สัแม่นไงมันมีโล่อ่ะปลดโล่ได้ปะเอ้ยรอรอสวนรอเค้าเตอร์กันนะแล้วนะลมึงเออกูจำพิกมึงได้เจอกูได้เวาลาอ่าอีกแล้วเหรอย่าห,าหนึ่งสองอ่าเอานีหรอสามมัดไม่กูแม่งมัดไม่ได้ด้วยี่ยโอ้เจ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 ไอ้เด็กเฮียสัตหนึ่ง มาดิมาต่อดิมาต่อดิมามาหนึ่งสองสามโอ้สลด,ดไปดันอุ้ยเชีย่ยเอ้ยกูตายมาเจ้ากูตายเจ๊อีกทีกก่นี่ยิงมาเออยิงมาต่อมาต่อยต่อหรอหนึ่งสองนัดสุดท้ายหลบกูสวดนะนะกูจะสวดแล้วกูสวดตอนนี้กูสวดอ้ากูโดนอีกแล้วโอ้โหแม่งงี้ไม่เคยเคดดขีดนในกูทั้งมถึงจะสู้มาได้วะนะ โอ้ยแม่งไอง๊กูได้สู้ก,กับเจ๊ดิเจ๊แมแ่งแข็งแกร่งว่าไอ้ย่าแข็งแกร่งกว่าที่กูคิดเยอะเลยอ๋อหยุดจริงกูเฮียหนึ่งมาต่อสองสามมาหนึ่งชุดโอ้แม่งเอากูปุ๋ยอ๋อคาสซีเหรออะไรอะ่ะเดี๋ยวโอ้ยมันออกไปแล้วชิบหายนละเจ้คอมิดมึงอ่าว่าจะคอมิดกูแต่คอมิดมึงกิ้เต้ยอ่ะ เกิดอะไรกับมึงน่ะไม่ใช่คนดีหรอดีเนี่ยแบบของกูอุ้ยแบบแของกูเรียกว่าเฮียไงไม่ใช่แบบที่นายคิดหรอกก็ใช่ไงก็แบบนี้กูเรียกว่าเฮียลงประเด็นไปแล้วโอ้ยเฮียเด๋วไม่กอดต้องแล้วบอกว่าขอบคุณนะที่ไม่ทาต่อหน้ากูเนี่ยเออจริงตอนแรกก็พูดอย่างดีเลยตอนนี้แม่งคนละเรื่องเลยยี่่่ะ เจ่กลับมาแล้วสัตว์เจ้กลับมาแบบแบบแบบกำมัดเลยสัตว์ MJ ดอยซี่ว่าใครกลับมาเมืองนี้ Silver s เ b l e ใช่ไหมฉันรู้อยู่แล้วล่ะรู้ได้ไงวะเนี่ยเป็ไงก่อนฉันนะที่ต้องรู้รู้มึงเนี่ยก็เลยคิดว่าการที่เรากลับมาน่ะคุณเบิร์ตหยุดไม่จัดการกับของเล่นมั้งซึ่งมันก็ไม่ต้องมีดิลองลุ้มดีมาดูสิอ่าไม่ช่วยหรอกมั้งเมื่อกี้มึงกระซึ้กูอยู่เลยย่ะเดี๋ยวจับตาดูอ่า Silver Sable ให้แบบว่า อะไรวะ MJ ต้องีก่อนเดินตัดทายนะแต่พวกสกอโบอยกัน้วนะตอนนี้เหมือนมีศาสตรมาลุมน้อยชีวิตเธอเยอะเลยนะเหมือนก็เป็นแต่เรื่องท้าทายนั่นแหละไม่เจอแน่นอนเจะคิดว่าจะไม่ท้าทายนี่ไงไม่เหรอมันจ่ว่าเธอจะต้องการท้าทายนะเรื่องเธอเอะไ้ทุกอย่างได้เลยนะทำไม่ดีขอบคุณนะเอาล่ะรู้แผนแล้วไม่คิดต่อเดี๋ยวติดต่อนะมาเจออะไร ที่จะถ่ายอะนะวันนี้เดี๋ยวไปหุนยันรอบๆกันเฮ้ยพีทแค่ทำไมเฉยนะยุ่งหรือเปล่าค่อนข้างนะแล้วการบ้านนายเป็นไงบ้างอะไม่ถึงโรงเรียนหรืองานบ้านของแม่มุมอะทั้งคู่เลยอะแต่แน่นอนต้องของเรื่อก่อนความดายงานโรงเรียนเสร็จหมดแล้วล่ะกาลังญัติการรายงานของแม่มุมอยู่เอ๊ะทําไมอะทําไมลําเรือดฟิสิกส์กับสมการแคลคูลัสตัอย โอ้่าเดวี่ที่ใช้เอ่ที่ยิงไงโอเคคำถามถ้ามีลูกตุ้มยาวยี่เมตรที่จุดตัวมุม4ี่สิบาองศามันตกสู่จุดต่ำสุดเท่าไหร่เออสิอ็ดจุดเจเมตรไงว่าจำเร็จมาแล้วอำคัญมากนะแล้นนั่นถือรูตุ้มฮะอะไรนะอ๋อเดี๋ยวนะคูณกับมรดกการเมาองในหัววอดี้กำลังหัวใหญ่ไปรอบเมืองเหรอ ใช่แล้วล่ะเธต้องทำและนายด้วยแน่นอนท่านนายจะเก่งขึ้นว้าวไม่จะรู้มาก่อนเลยเอาล่ะเรากลับมารำมาบ้านละประเด็นคืออะไรวะแเครคูลาสกับฟิสิกส์นี่คือคือเป็นอะไรที่แบบไม่ถูกใจเด็กวิศวะมากๆเลยคือกูกูเรียนแล้วกูปวดหัวกะว่าอะไรตอนกูเรียนวิศวะเนี่ยทำไมกูต้องมาเห็นชื่อในเกมด้วยวะเปากูสั่งงี้มาแล้วนะโอ้โอ้เปิดเดี๋ยวนี้เลยกูเปิดไปกู ต้องช่วยคนขับและก่อนที่เอวอนจะเข้าไปถึงมีคนมาช่วยแล้วเอ่อป้องกันเออรู้อยู่แล้วเล่นเป็นภาไมา่เขาเล่นมาแล้วเว้ยไม่ต้องกูเล่นเป็นไม่ต้องต่อกู่จบไปเหรอกระเสริสมใครเรียกวายสาัตว์กูปล่อยเก็บขวาหนหมดแล้วไม่ใช่รถยังเรียกมาได้ไงแบ็กอัพมาอีกเออละมัดชิคกีโอยใครไปที่รถอีกอ่าแป,ป๊บนึงไอ้ ดุดเดี่ยวนี้เลยนะไอ้แรงไอไม่เปบาปของมึงเดี๋ยวนี้เขาเก็บกวาดก่อนได้ไหมอย่ามายุบกูอย่าลูกเราต้องช่วยกี้ไปแกตีนเพื่อนอย่าบอกว่าอย่าเปิดประตูไอ้เหี้ยนี่อูมกูว่าเราจะโตไหนแต่ว่านั่นไม่น่าจะถือมันเท่าไหร่นะโอ้ยมึงอีกแล้วเหรอไอ้พ่อมีเนี่ยไม่ชอบเลยแม่งไอ้กั้วเจแม่งรู้ข่าวเลยดูข่าวอยู่ไอขี้ยไอ้ขอกูณดกมวยอีกแล้วเหรอไอ้เจยนแม่งแบบกูมาแล้วไอ้เหี้ยมึงช่วยใจไม่ได้ ตั้งนะเดี๋เกือบกวามเ่อที่เสร็จเดี๋ยวไปที่รถต่อรอกความมือใครเชี่ยอะไรกับรถดีกา่เกูบอกว่าใหญ่ยุ่งกับรถอ่ะเชนี่บอกกีฬาแล้วว่าอหญ่ยุ่งกับรถหยุดได้ไหมทำไมมีคนเยอะจังเลยอ่ะอะไรอีกอ่ะของเล่นอีกแล้วมึงโอ้โหมากันทั้งหมู่บ้านก็รถคันเดียวกูถามกีฬนะรถเชนี่มันมีอะไรน่าสำคัญไว้มากันเยอะจังเลยฮะหยุดเปิดประต้ กูบอกกี่แล้วว่าอย่าเปิดทีถทะลุประตูแม่งเลยสัตว์ส้นเตนโอ้ยกูเหนื่อยกูเหนื่ไม่ออกหัวใจไม่ทันแล้วน่ะแม่งไงจะมาได้มันติดรถก็ไม่ติดรถได้ทุยเราบังไงนะครับไปรุ่นมานี่มึงมุดศพเอาสบไปเดี๋ยเดี๋ยวเราทำให้มึงก้องเหรอตายอีไลน์หนึ่งสวยครับมาเก็บกวาดคนก่อใครมันเชื่ออะไรกูอกันนะฮะโอ้ยกูบอกว่าอย่ายุ่งกับรถ คือม <If S 2> ึงมีแจ็คไหตมึงก็ลงมาเล่นกับรถเนาะมึงมีอยู่กับอากาศก็ได้ไหมเออเหนื่อยหมดยังออกกําลังกายวัดีๆกูไม่ได้ออกกําลังกายอย่างงี้เลยกูเหนื่อยนะรู้ไม่ผิดขอบคุณท่านแม่แมนเกือบไปแล้วไหล่ะก็จริงดิเหนื่อยว่ะเอเจเอว่าไงเอเมอร์กอร์โจมตีโรงงานสโตรกซคัสคอสคับหรือเท่าไรกอนแหละได้เลยเดี๋ยวไปคำถามนะ รไมยมงไม่ขมากกันอ่าเข้มากับหมดแล้วตอนนี้บุกกันมาไม่จัดทมบูรณดเลยอันนี้ก็าจะกำมวยแบบนี้กับเซบาสกับซิมคาเลียเอาไปเก็บไว้ที่ไหนวะนะไม่รู้เลยอ่ะถ้าเจอที่ไหนก็ตัดแหล่งของเขาได้นะพยายามเช็คแล้วนะ แต่ว่าแท้ไม่เจื่อเลยว่าหารุดมาผมไม่เจอเลยก็จริงลองดูมีเจ้าน้าที่เกกับเหตุการณ์ที่ซิมคาริล่ะมีปฏิกิริยาโจมตีประชาชนของพวกเขานีอะไรเซเบอร์ทำงาตัวคนเดียวเพื่อติดเอาไว้กับกลุ่มกบฏในแอตโต้แต่เธอแพ้น่ะคุณต้องการใช้ของจากมืองเฮสเข้ามือไปนะน่าจะไม่ได้ติดใจโกรธมากอ๋อพี่หมัดเลยก็มันดีไอ้กูว่าหลบโกรธเป็นผู้ตักของเธอตลอดเวลาฟิกไอ้เด็ดบอกแล้วเจอที่ทรงงานอ่ะก็จริงบอกคนว่าแม่งกดตลอดเวลาอะไรเงี้ยไอ้แค่นี้แม่ง หลายรอบเลยอีเด็กอิเจ oh, ี้ยนี่เล่นหลายกระทง n g แล้วยิ่าต่อยชิบหาเลยถึงมันจะได้ต่อยไปรอบเลยแต่ไม่ไม่สะใจว่ะอยากได้ต่อยรอบนึงเอาให้มันตายไปเลยสวัสดีเพื่อนออกรถเลยมันอยู่นี่โอ้ไม่กูกูต้องตามรถอย่าใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวไปสิเพื่อไม่เองคุยกันก่อยเดี๋ยมุอู้หูเหนื่อยกันตั้งแต่ไมีตามรถเนี่ยบอกตรงนั้นรถตามรถเกมเช่นนี้เหนื่อยชิบหาย มีอะไรที่ตัวมันจะตามรถไหมน่ะโอ้ยเมื่อกี้มันจะกดขึ้นรถได้อยู่แล้วมึงยิงมันมีอะไรบอกว่าหยุดยิงไงยีเด็กี้นี่ฝัดเดี๋ยวมากูแลมรถอันยองอาเซโยรีบหรอครับนี่เราขอนลี้ยงกันมาใช่ไหมผู้ถูกไหมเนี่ยแต่ไม่น่าจะหมดน่ะแต่ก็มีชอบไม่แน่ไม่นานก็หมดก็นไปเหลือวก็สี่ว่าก็คือหลอกมาเถอะนะอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวไปเจอเพื่อนมีก่อ ต้องตามรถอีกคันนึงนวดจริงกูชช่นนี้อีสัตว์ยิงกูจังเลยเามากูแหลมแต่กูแหลมมาตีัยรุ่นยิงอ่ะป้ามึงหล่ออีสัตย์ผากูเหนื่อยไปแล้วก็ตว่ไปกับคุกนะจ๊ะโอเคโอเคอีสองเขามันมา,ก,มา,า,าก,กูมาแล้วสัตว์เจอกูกูมาด้วยความเร็วสุดเอ้ยกูเลยไป เชียร์แล้วความเลือดหัวไหหมดแล้วเลยป้ายเจเลยจริงจริงจี้มึงน,นะขออ้อมบ้ามึงอ้อมไม่ไันแล้วไอ้ยัยแม่งโหไปไหนะวะเอาขวาตรงทำไมรู้มึงจะออกขวาใช่นี่เฮ้ยออกขวาแล้วออกขวาเ้ยเอ้ย่ยาืิดเดือดเดืาดหน,านด้าอะ้รอยู่แล้วไม่นะไม่ได้ช่วยอะไรเลยกูอ้อมมอะไม่รนะมาผมว่าถ้าผมลงผมน่าจะขึ้นแล้วว่างไงวัยรุ่นอา้าวภาสีหลอกล้อผมน่าจะขึ้น ว่าสารอรอกเดขึ all, ama, ama, whereas, elle, actually, vậy, şallah, ้นว่าไงดามาแล้วนะเดี๋ยวแล้วแม่มาเป็นตัวเลยตะดีกูด้วยเนี่ยโอ้โหโอ้โอ้ไมค์กอดโอ้ธี่กายของผมมันเงียบแาบมันต้องมีคนตายแน่ๆเลยลำบากชีวิตกูอีกแล้วใช่มี่เนี่ยอ้อะไรวะน่ะเจสต์อ่ะใครสนมาแกมาเราไปกันได้ครับผมไม่ไม่ไม่เอาสวนเออกูไม่เอาสวนกัน ดีไมมอีกอะไม่เราเล่นเลยขับเร็วกว่านี้สิวะโทษทีนะเพื่อนรถเสืงดำมากๆเลยเนี่ยรถกวนบ้านๆหมดแล้วเนี่ยโอ้ยกูตกรถตีอะรถรถชนครับหนึ่งน้องๆอย่าเพิ่งงี่สัตว์อยกว่าคนก่อนมาทำเชี่ยอะไรปัดขับรถก็ขับไปย้ายิงปืนอย่างนี้มันไม่ดีนะโอ้โอลำบากชีวิตกูอย่างใช่ไหมล่ะเออเซเบิลทำเชี่ยอะไรเนี่ยเรื่องมันแย่ขึ้นนะเดี๋ยวเเราต้องไปคนรู้กันได้วะ ให้มันลบเอาของกูไปไม่ได้เจ๋งไอ้สัตว์ัตวเดชเลยมึงเสียเวลาชิบหายเลยกูเลยใหม่แกหมออพเดทมาจ้ะมาถ้ามึงแกวัดเราได้กูต้องความสำคัญจะดีมากเลยนะบอกตรงแต่มึงทำอะไรกูไม่ได้เลยไงโดดขึ้นไปไม่มีเสียงอะไรเลยกูนื่อเหยมากแล้วจะเจ็บคอเนี่ยเสียงนิ่งไม่ก็จะมีอยู่ไม่เอ้ยไม่ก็ดีอยู่ตอนเนี้ย การหนักด้วยดิชุนนะคอผมไม่ค่ดีอะทุกคน <c oughs> ต้องตาบีอี้แรงเอ้ยระบากชีวิตแหว่งแม่มึงลากกันทั้เมือเลยว่ <c oughs> องอางั้นจะไปรุ่นทางป้อมก่อนละกันนะไอ้ป้อมสวัสดนะิ์เนี่ยพังไปแล้วก็หยุดรถด้วยเอ้ยส่งนมมานี่ โอ้มีโดนได้เหรอไม่เมย์โอ้ของฉันสมัยเจ้ไม่หมดเลยกำลังไล่ล่าเซเบิลต้องช่วยไอ้เมย์น่ะกูปล่อยได้ไหมกูไม่ช่วยได้ไหมกูหมาไซเจ้หรอแค่เจ้มันโดนได้ไหมไม่น่าช่วยมันเลยอ่ะความคิดของตอนเนี้ยแต่ก็ปล่อยแม็กซ์ปล่อยไอ้กูเคเอเสียเวลาอีกจริงก็ได้อ่ะอ่ะช่วยหน่อยก็ได้อ่ะมีน้ำใจมีน้ำใจโดนไปหนึ่งพังอีกหนึ่งดิแม่งเออพังสวย เหา้อ,อโดนมาเพิ่มมาสิวะกูต้องแลนกูต้องกูต้องแลมใส่รถมันจะไม่ะไรใส่หอม,มาใช่ไหมเนี่ยะอะไรกันเนี่ยเฮ้ยเมื่อกี้กูได้แลมไม่อยู่แล้วเหีย้ยมันทำไมกันโอ้ชีวิตเสี่ยงก็ไม่มีเฮี้ยชีวิตกูต้องมาเจออะไรบ้างวะเนี่ยโอ้ยกูไปไม่ทันแน่เลยเนี่ยแต่ว่าแบบนี้ขึ้นตึกเกะก,กูนั่นไงแม่งเอ้ย ก็เลยปีกก็ได้ดีในหละอ๋อต้องขึ้นตามมันไปใช่ไหมเครือบต้องมาช่วยมึงอีกทีใช่ไหมน่ะอีแตงสตาบรีอีตลาชุ่วาอีสตนตีนเฮ้ยอย่าติดอีอ่ะเดี๋ยวไม่ไม่ทันอีกไอ้สารจุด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 ลอกูก่อนรอกูด้วยโอ้ใหม่ลอดทันไหมเนี่ยอย่านะกูไม่อยากเกลเบอร์นะกูเกลียดนะมาขึ้นมาแล้วจต่มันไม่ได้อะไรที่กูเลย ช่วยมึงอยู่เนี่ยอีจัดออกไปแน่นอนเดี๋ยวเคลียรโดร์เลยก่อนไม่ที่หน้าที่กูต้องมาเคลียรโดร์ที่นี่นะรู้ไหมนะปีมึงไม่น่าช่วยเคลียร์เลยจัแล้วจะปล่อยแม่งล่มไอ้เหี้ยปล่อยใเรือม่งล่มคิดว่าการเงี้ยคือการขอบคุณนะโอเคขั้สุดท้ายละมาเจอกูไม่มีเสี่ยแล้วตอนนี้เดี๋ยวรถรถท็อปดีกว่าโอ้โอะ ใจเย็นเจ้ไอสัตว์ใจเย็นโผใหม่กอดว่าไม่ดีละโอ้โห oh มันจะยิงกูนล่นยนั่นไงใหม่กอดเจ้แม่งมึงโกดไข่มานักนักหนาวไว้ฝัตวโอ้ใ oh ม <mm ่กอดแฮมเมอร์เฮดอยู่ไหนถ้าคุยถ้าม้บอกมันก็กล้าดิ <mm ทำวัฒนธรรมธรรมอะ่ะ โอ้โหเย,ย็นเย็นเย็นฟังนะต้องการคนเดียวกันถ้าร่วมมือกันหาก,ก,นหากันเจอนหามันเจอแน่เชื่อกูเถอะไอ้สัตว์ไม่กูไม่เชื่อกูหรอกได้เอาจริงั้<ร><ร>งน่ะร่วมมือกันห<อ>๊ไม่จริงจริงจริงมันนะ้น<า>่ะแม่ติดแท็กเกอร์ว่าแล้วเชียว พาร์ทเนอร์ที่มาถึงทรยศไอ้เหี้ยเอาไม่จอก็จ่อหลังก็อยู่ไอ้สัสติดแท็กเกอร์ไว้ด้วยเครื่องหนักฟังอิสตาเบอร์รี่จะโทรมาเหรอมันไม่โทรมาหรอกพีทมันติดเครื่องหนักฟังไปที่มึงไอ้สัตจะเจ็ดเจ็ดเจ็ดมั่นใจว่ามันไม่ใช่หุ่นยนต์นะอีนันสาวเบอร์รี่เอ้ยลำบากชีวิตกุ้ยหนักฟังกูด้วยประเด็นไปไหนนกัล่ะ ใจตัวยูนิตมีการจบตีน,นี่มือกันอยู่ไม,ไม่ดีเลยอ่ะเช็คฝรันน่งดีกว่าพันที่จบไปก่อนนะผมขอพักเสียงก่อนนะไม่ไหวละไม่ใช่แบบพันน,ะน่ารับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีกรบเพื่อนบายบายนะ